กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยครับ เอฟ ซี ครับเมื่อนี้เดินทางมาหาปู่วัดป่าบังบดครับ เอฟ ซี ครับอ่าเฮาก็ได้มีโอกาสเข้ามาเนาะครับเนาะเป็นอ่า อ่าข้างข้าวครับ เอฟ ซี ครับบาดนี้ อ่าอย่าลืมนะครับว่า เอฟ ซี เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อ่าให้กับพ่อไสวพารวยนะครับ เอฟ ซี ครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเนาะ สิบ่ได้พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องของพ่อไสวพารวยครับ เอฟ ซี ครับ กะ เอฟ ซี ครับนี่คืออ่าเป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ แห่งหนึ่งนะครับว่ายังเป็นอ่าป่าดงดิบป่าเก่าป่าแก่อยู่ครับ เอฟ ซี ครับเข้ามาแล้วกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับพ่อไสวพารวยนะครับด้วย เอฟ ซี ครับเฮาสิมาตามหาแนวทางให้กับ เอฟ ซี เมื่อนี้สิบ่ เข้าไปในป่าครับ เอฟ ซี ครับเพราะว่า ฝนตกใหม่ๆยุงมันหลายนะครับเนาะ บ่ได้เตรียมยากันยุงมาพร้อมลืมครับ เอฟ ซี ครับก็สิได้สอบถามปู่อยู่นี่นะครับเพื่อ เอฟ ซี ให้ปู่เว้าให้ฟังจักหน่อยนะครับเนาะว่าเป็นจังไดมาจังไดครับ เอฟ ซี ปู่วัดป่าบังบดนะครับเพื่อ เอฟ ซี ครับก็ให้ใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับก็ขอย้ำให้ เอฟ ซี อีกทีหนึ่งนะครับเนาะทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นครับบ่ได้สนับสนุนให้ เล่นการพนันอีกอย่างนะครับเนาะคือตามหานี่มานี่ครับเป็นตามหาแนวทางให้กับ เอฟ ซี นะครับเด้อ อ่าเป็นแนวทางให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับเนาะอ่าบาดนี้ ในประวัติ ก่อนจะเป็นเมืองเมืองบดเอ่อเป็นเมืองเมืองบดตรงนี้ปู่เพิ่นเฮ็ดจังไดเพิ่นเคยเข้ามาอยู่ ว่ามีอ่าผู้ใดออกมาหาปู่แน่อ่า อ่าชาวบ้านบางบดเพิ่นออกมาหาปู่จักเทื่อบ่นะครับเนาะ เอฟ ซี ครับอ่าเพิ่นก็สิได้เว้าให้ฟังเฮาสิไปสอบถามเพิ่นนะครับเด้อ เอฟ ซี ไปตามพ่อไสวพารวยไปครับ เอฟ ซี ครับ
ค่ะ
กราบนมัสการปู่
กราบนมัสการค่
ครับกราบนมัสการ
อ่า
ะ
ครับปู
สาธุสาธุครับปู่อืม
่
อ่าก็สิได้มาตามแนวทางของปู่อีกนะ
เออในนิมิตนี่ล่ะ
ครับคืออ่าปู่อั่น
ว่านิมิตว่า
เพิ่นว่า ไอ้สถานีนี่เป็นอิหยังกับปู่
เป็นบางบทเป็นที่แถว้เป็นเมืองบางบท
โอ
เป็นเมืองบางบทนะครับเนาะ
ครับ อืม
เมืองบางบทแต่ว่ามาครั้งแรกแต่ว่า
ครับ
เดี๋ยวนี้มันจะเป็นเหมือนเดิมมันก็บ่ก็บ่ฮู้
ครับ
ว่าอยู่นี่เจ็ดปีเจ็ดแปดปีแล้วก็มาใหม่ๆน่ะเจอเรื่อย
ครับ อืม ครับโอ
เจอแบบใด้ค่ะปู่
อืม
เพิ่นขึ้นมาหาบ่ปู่
ก็เจอเป็น เสียงเป็นหยังเป็นเสียงแห่กันมาเป็น
โอ้
เป็นไอ้แบบแห่ปังปังปังมาบางเทื่อนั่งกลางเว็นนี่ก็ ก็
อืม
ได้ยิน
โอ้
แห่กันเข้ามาแห่กันเข้า
ครับครับ
แห่เป็นกลุ่มเป็นหมู่บ้านบ่ค่ะ
มาแห่กัน เพราะว่ามันเป็นเมืองว่าซั่น
โอ
เป็นเมืองบาง
้
เป็นเมืองเมืองหนึ่งว่าซั่น
บทเลย
อืม
แต่ว่าเพราะว่าคนแถวนี้เขาเว้าให้ให้ปู่ฟังว่า
อืม
ปู่คือมากล้ามาอยู่ได้วะ
มีอั่นชาวบางบดนี่ขึ้นมาหาปู่บ่ครับ
อันนี้มันก็มากันในในในแค่นิมิตนั่นน่ะ
อ๋อครับอืม
อืมแค่ในนิมิต
แค่นิมิต
อืม
ความนิมิต
เป็นแม่หญิงเนี่ยเขามาเนี่ยก็มา
อ๋อ
เพิ่นมาสื่อเนาะ
เขามา
อืม
มาคุยกันมาเว้ากันคือ
อ๋อเพิ่นสิมาฟังธรรมะนำปู่บ่ครับ
อ่าแบบฟังเว้ากันคุยกันไปเว้าสนทนากันนั่นล่ะแล้วก็ไปก็มีซุมหนึ่งก็เป็นซุมผู้ชายซุมหยัง
ครับผม อืม อ๋อ
แต่ว่าซุมซุมใหญ่ซุมที่ให้โชคให้ลาภสุดก็แม่นแม่หญิง
อ๋อ ครับผม
ซุมแม่หญิง
อืม
แต่ซุมผู้ชายบ่บ่ค่อย
อืม
แต่นานๆ
โอ้ ครับผมก็มี
ซุมผู้ชายอะ
นานๆเพิ่นก็สิบอกเทื่อหนึ่ง
ฮ้องบอกนั่นล่ะ
โอ้ฮ้องบอกเลยบ่ปู่
ฮ้องบอก
อ๋อ ครับ
ฮ้องบอกในฝันนั่นล่ะ
ครับ อืม
ฮ้องบอกในฝัน
อืม
ว่าเว้าคือว่าเว้าให้ฟังนั่นล่ะโสกันเรื่องเลขเรื่องบัตรเรื่องเบอร์แล้วก็ว่าเลขออกแล้วปู่ว่าซั่นเลขออกตัวนั้นตัวนี้
ครับ อ๋อ เออ อืม
อ้าวออกแล้วคือบ่อันคือบ่บอกก่อนอันคือบ่ให้โชคให้ลาภสิได้สร้างได้แปลง
เออ
อ่าบ่บ่มีปัจจัยมาสร้างเด้ว่าซั่นสิว่าจั่งซี้
เออครับผม อืม ครับ
ก็งวดนี้ล่ะได้ได้นั่นล่ะได้ห้าตัวนั่นล่ะ
โอ้ อั่นปู่ปู่นิมิตว่าจั่งใดปู่
เอ้า
นิมิตว่าไปเข้าไปในเมือง
ในเมืองบางบท
เข้าไปในเมืองแล้วไปไปไปหาหาหาลอตเตอรี่หาลอตเตอรี่แล้วพวกนี้เลยว่ามีซุมหนึ่งคือร้านทองคือร้านหยังนี่ล่ะ
อ๋อ อ๋อ
เป็นผู้ชายแต่งใส่สูท
ครับ
ใส่สูทเลยก็บอกเลยก็เลยหงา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 ยตัวเลขขึ้นมาหงายตัวเลขขึ้นมาห้าตัว
ครับ โอ้หงายตัวเลขไปให้ปู่เบิ่งเลย
หงายเบิ่งเลยห้าตัว
ครับ ห้าตัว
อ่าเอ้าตัวแรกเบิ่งเอ้าบ่เห็นบ่เห็นเลขศูนย์เห็นแต่เลขสี่ข้างท้าย
อืม
ห้าห้าเอ้าเบิ่งเบิ่งดีๆว่าซั่นปู่ว่าซั่นมันมีเลขอีกตัวหนึ่งว่าซั่นเอาเบิ่งก็เลยเป็นนี่ล่ะจำได้
อืม
ลุกตื่นขึ้นมานอนนอนข้างในหั่นล่ะคือ
ปู่เขียนไว้บ่ครับขึ้นมาลุก
ลุกขึ้นมาจำได้หมดบ่ได้เขียนเลย
จำได้หมด ผมบ่ได้เขียนเลย ตัวตัวใดแน่ล่ะปู่
สามห้าห้าศูนย์สี่
ติดกันเลยเหรอครับปู่
ติดกันเลย
ติดกันเลยไม่ได้แยกเนาะ
อืม
เรียงกันเลย
โอ
สามห้าห้าห้า
เรียง้ทีละใบเลย
เรียงเลย
ผู้รางวัลที่หนึ่งมันต้องหกตัวนะผม
เออ
เออ
อีกตัวหนึ่งทำไม
มันเราก็ยัง
หาใส่เอา
สงสัยอยู่
แสดงว่าบังไว้ตัวหนึ่งอยู่เนาะ
เออ
<laughs> บังไว้
อ่ะ
บังไว้ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่ง
อ่ะเอาสงสัยเอ้าคือให้เลขห้าตัวหนึ่งมัน
อืม
ก็เลยตื่นก็เลยเลยย่างมาตีสามก็เลยย่างออกมาย่างออกมาย่างมา
ครับ อืม
ย่างมาลุกขึ้นมา นอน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 อยู่นั่น
อืม
ก็เลย
กุฏิข้างล่างนั่นบ่ปู่
นู่นละกุดนั่นละ
โอ้อยู่กุฏิข้างล่างพู้นน่ะ
ครับ
ฮะ
ครับ อืม
โอ้
ตีสามปู่ก็เลยขึ้นมา
เลยย่างเข้ามา
แล้วมาทำวัตรบ่ปู่
เข้ามาทำบัตรมา
ครับ
เข้ามาในศาลา
ครับผม อืม
เออเอาก็เลยมันนั่งคิดความฝันเอาคือฝันอย่างกัน
อืม
คือบอกเลขแม่นอยู่บ่เลยเลยคิดในใจแล้วก็เก็บไปละ
ครับผม
บางเทื่อมันบางเทื่อบอกจังซี่มันมันมันตรงปะเลยนะ
ครับผม อืม ถ้าเขามาเฮ็ดให้เห็นจั่งซี้ตรงเลย
แต่ก่อนๆเนี่ย บอกบอกตรงๆเลย
ครับผม ครับ อืม
สามห้าห้าศูนย์สี่นะครับปู่
สามห้าศูนย์สี่
เออจำได้
ครับ
แม่น
ศูนย์สี่ สี่ศูนย์
ศูนย์สี่
ศูนย์สี่บ่ โอ้
ตอนแรกเห็นแต่เลขสี่เอ้า
ครับ
เลขศูนย์ตัวนึงเลขขึ้นมาเอานี่เด้ตัวนึงว่าซั่น
อ๋อ อ๋อ ครับ อืม
พวกนั้นละกลุ่มนั้นละ
อืมครับ
กลุ่มผู้ชายพวกที่เคยมาฮ้องบอกอยู่หน้าหน้ากุฏิละ
โอ้
โอ
โอ้
ที่ว่าอั่นปู่เลขออกแล้วปู่ว่าซั่น
้
ๆ อ๋อ
ออกหยังล่ะว่าซั่นสองศูนย์ล่างปู่ถูกบ่ว่าซั่น
โอ้ งวดก่อนบ่ครับ
บ่โดนๆแล้ว
โอ้แต่โดนแล้วติครับ
อ่าเอาสองศูนย์ยังไงซื้อสองหนึ่งว่าซั่นเลยว่าจังซี่
เออ ครับ
ซื้อสองหนึ่งหมดมีว่าซั่น
อืม
มันออกสองศูนย์ล่างบ่บ่เชื่อมันหรอก
เออ ๆ
ตื่นขึ้นมามันออกอีหลีสองศูนย์ล่าง
โอ้ ครับ ๆๆอืม
มันเป็นอย่างซั่นโดนๆก็มาเทื่อนึง
ครับ โดนแล้ว
พวกนี้ละกลุ่มนี้ละ
เออกลุ่มนี้แหละบ่ครับอ่าเป็น
อ่ากลุ่มนี้ละ
สามห้าห้าศูนย์สี่
เป็น เออ
เออซุ่มได้สูตรนี่ละ
อืม ครับ
ครับ
อืม อ๋อ ๆ ๆ ครับ
อืม
ซุมใส่สูทมานี่ล่ะว่าติ
อืมซุ่มนี่จำได้อยู่
ครับ โอ้
จำนาได้อยู่
ครับ
อืม
อ่า
เป็น เป็นกลุ่ม อ่า ชาวเมืองบางบดเพิ่นขึ้นมาร้องบอกครับเนาะ
อืมกลุ่มนี้ กลุ่มนี้
ครับ อืม
เพราะว่านอนคืนนั้นนอนคืนวันก่อนนี่วันใด
อืม
วันก่อนก่อน
อืม
เลยนอนไปนอนมาวันวันพระนะ
ครับ
นอนไปนอนมานอนก็บ่กล้านอนกับพื้นดอกเพราะว่าน้ำมันเข้า
ครับ แม่นอยู่ครับ อืม
บัดเดี๋ยวนี้ก็เลยเอาเตียงเอาเตียงไปไปนอนไปนอนนอนไปนอนมาก็เลยฝัน
เออ อืม ครับผม
เออฝันว่าเข้าไปในเมืองอุดรเข้าไปซื้อเลข
ครับ อืม
ซื้อเลขซื้อลอตเตอรี่หาซื้อลอตเตอรี่
ครับ
มีผู้ชายมีผู้ชายหนึ่งร้านทองคือร้านทองใส่สูท
อืมครับ
ใส่สูทแล้วก็เอานี่ปู่มาเบิ่งมาเบิ่งเลขนี่ว่าซั่น
อ่า
อืม
นี่ล่ะรางวัลที่หนึ่งว่าซั่น
โอ้ ครับผม
ง่ายมาทีละอันทีอันทีละอัน
ครับ
จนครบห้าตัวเอ้า
อ๋อ ครับ
เลยสงสัยก็เลยเลยว่าเอ้าคือมีห้าตัวหนึ่ง
อืม
ก็เลยตื่นขึ้นมาก็เลยย่างออกมาเลย
ครับ อ๋อ
แล้วเราจะหาตัว มาใส่
อา หาตัวไหนมาใส่น้อ ตัว
บังตัวหนึ่งนี่ว่าหา
หรือไม่
ถ้าบังตัวหนึ่ง
ครับ
อ่าเออที่แมนโนแมน
ครับ
ครับ
อ่าปู่ปู่ก็ฝันจังซี่ล่ะ
ครับ
หรือไม่ก็สามตัวบนกับสองตัวล่างหรือเปล่า
เออ อาจจะใช่
อ่า
อาจจะใช่
สามห้าห้ากับศูนย์สี่
อ่าบ อ่า เพราะว่าบอกแค่ ห้า ตัว
ใช่ครับผม
อ่า
ต้องบอกบนด้วยล่างด้วย
ครับ
นี่ก็มัน
ก็ไม่แน่นะปู่เนาะ
แต่ก็ไม่แน่แต่ว่าเขาไม่ก็ฝันเห็นอย่างนี้แหละ
ครับ
ครับ
เห็นเลยเห็นเห็นเป็นตัวเลย
เห็นเป็นตัวเลย
เห็นเป็นตัวเลย
มาร้องบอกนี่เลย
ไม่ไม่ไม่บอกดู
โอ
เอาให้ดู พ้ลิกมาให้ดู
มาให้ไม่ดูเลย
อ๋อ ครับผม
แต่ผู้ชายคนเดียว
อืม
ที่ทำให้ดูนะ
ครับผม
อืม
ไม่ใช่ว่าชูลูกบอลอะไรเด้
เออ ๆ
ครับ
อันนี้คือป้ายคือคือคือแผ่นคือแผ่นตัวเลข
เออ ๆ เพิ่น
ยกยกป้าย
เอ่อเขียน
อ่ะ
ให้ดูเลย
สี่เหลี่ยมเพิ่นนั่นน่ะ
สี่เหลี่ยมแล้วแล้วปั๊บ
ครับ อ๋อ ๆ เพิ่นละพลิกให้เบิ่งแต่ละอันอัน
เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งว่าแต่เอ้าจำได้สามห้าห้าเอ้าเมื่อกี้นี่มันก็มีห้าห้าด้วยกันอยู่ตรงกลางตรงหลักพันหลักพันหลักหมื่น
ครับผม
มันก็มีตัวห้าห้าด้วยกันเอามันก็จะเอาเอาชุดเก่ามามาหลอกตาเฮาก็คือว่าอยู่ใน
ครับ เออ ครับ
ใจก็ว่ามีสามห้าห้าศูนย์สี่
ครับ โอ้ ครับ เห็นชัดเจน บอกชัดเจนมาเลยนะครับเนาะ
สามห้าห้าศูนย์สี่
เออสามห้าศูนย์สี่
เออจำได้ครับ
ค่ะตัดเลนสองตัว
อืม ตัดเลขสองตัวเอา
อ่า
เออเพราะเพิ่นให้ว่าครบหกก็แสดงว่าอั่นสิมาสามตัวสองตัว
อืม อืม ครับแม่น แม่นครับ
เอาตัวเลขกันเนาะ
เออ
คือไอ้หกศูนย์คือเห็นหกศูนย์นั่นแหละคือเห็นศูนย์หกนั่นแหละ
ครับ ครับ
หกศูนย์นั่นแหละ
อืม
ครับ
ค่ะ
งวดก่อน
ครับ
หกศูนย์
อืม
กับอันหนึ่งสอง
ครับ
ครับ
อืมอยู่ไสครับ
มันออกทับหลังมันเลย
ครับ
อืม
อืม
ย้อนหลังไปหมดเลย
เออ
ปลูก อ่า
อยากได้ของเขาก็ต้องเขามีสิ่งแลกเปลี่ยน
ๆครับผม ครับ
มีสิ่งแลกเปลี่ยนเข้าไปหาเขาเขาจะต้อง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 อย่าอย่าย่านแต่กลัว
ครับ ครับผม ครับ
ถ้าไม่ใจบริสุทธิ์จะต้องเขาเข้าหาเขาเพื่ออยากอยากได้ลูกเสือก็ต้องเขาทำเสือคือว่า
ครับ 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 ครับแม่น
ครับปู่ครับ
อ่า
สาธุๆ
นั่นละ
ครับ
ก็
เป็นเลขนิมิต
เป็นเลขนิมิตปู่
ค่ะแล้วก็ร่วมเลขทั้งหมดนะคะ
อืม
สี่เจ็ดศูนย์เก้าหกสี่หกแปดห้าสี่สามหกห้าสามเนาะค่ะเนาะเป็นตัวเลขที่
ครับ
เป็นแนวทางเนาะ
เป็นแนวทางของปู่เพิ่นครับ
ค่ะชอบก็ตามค่ะ แต่ความฝันปูสิเน้นมาที่ความฝันเนาะค่ะ
ครับ
สามห้าศูนย์สี่นี่คือตัดเลนเอา
ให้ตัดเลนเอา
ค่ะเพิ่นเน้นความฝัน อันนี้คือตัวรองนะคะสี่เจ็ดศูนย์เก้าหกสี่
ครับ อืม
อันนี้ท้ายลอตเตอรี่สองตัวท้ายลอตเตอรี่หกแปดห้าสี่สามหกห้าสามกลับด้วยนะคะ เพื่อออกตัวกลับเนาะเฮาก็บ่ฮู้ว่าสิมาตัวตรงหรือตัวกลับค่ะ
แม่น แม่น ๆครับ อืม
พิจารณาเป็นแนวทางค่ะ เมืองบางบด
ข้างบนก็เป็นเลข
เออ
ชอบนะฮะ
ครับ เลขชอบครับ
ค่ะเป็นตัวรองค่ะ
เป็นตัวรอง
อันตัวรองเออ
ตัวรอง ตัวเน้นจะสามห้าห้าศูนย์สี่แต่ว่ามันบ่ได้ครบรางวัลที่หนึ่งเนาะตัวสุดท้ายหาใส่เอา
อา อืม ครับ ให้ ให้เอฟ
จาก
ซี
<laughs> หาใส่
เมื่อปู่เขาบอก
อ่าว่า
เอา
เขาบอกแค่นี้นะ
เอ่อปู่ยืนอยู่
เขาบอกแค่นี้นะครับปู่
อืม
อา
แค่นี้
ครับ
เขาบอกซ้ำนี่
ครับให้ ให้ ให้ฟังปู่ว่าปู่ยืนอยู่กับมีผู้ชายผู้หนึ่งเป็นผู้เปิดให้เด้อครับ เอฟ ซีครับ
อ่าเปิดให้เบิ่ง
อืม
ครับ ผู้ชายเปิดให้เบิ่งครับ
เปิดให้เบิ่งแล้วก็เบิ่งเข้าไปเอ้าเบิ่งปั๊บปู่จำได้แต่ว่าสามห้าห้าศูนย์สี่
ครับ
สามห้าห้าศูนย์สี่
เพราะ
อืม
ท่องไปตามตัวเขาเปิดให้เบิ่งเทื่อละตัวเทื่อ
อืมค่ะ
ครับครับ
ละตัว
ครับ
อืมครับ
เป็นนิมิตฝันเป็นความฝัน
อืมเป็นนิมิตนิมิตของปู่
ฝัน
ครับ
นิมิต
ครับ อืม
นอนอยู่ในนั่นล่ะ
ครับ
เสิร์ฟรับไปเสิร์ฟรับไปเลยตื่นมาตีสามกันเลยเอ้าฝันตัวนี้ว่ะเลยจำได้หมด
ครับผม
ครับ
อืม
เอา
ค่ะ
ครับนี่คือแนวทางของปู่เพิ่นไหมาเนาะครับมาเพิ่นจำในความฝันของเพิ่นนะครับเด้อ เอฟ ซี อ่าเพิ่นฝันนะครับเนาะสามห้าห้าศูนย์สี่นะครับเนาะมีผู้ชายยืนอยู่กับปู่สองคนนะครับเนาะ เอฟ ซี เปิดให้เบิ่งทีละตัวละตัวปู่เพิ่นจำได้แม่นครับ เอฟ ซี ครับอ่าส่วนสามตัวบนหรือว่าสองตัวที่ขึ้นไว้นะครับเป็นตัวรองนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับให้ใช้วิจารณญาณการรับชมครับทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางนะครับ เอฟ ซี ครับสำหรับคลิปนี้ยุติไว้เพียงส่ำนี้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับสวัสดีงามครับ